เห็นแต่ไหนเห็นตั้งซีแล้วสีสียัง่งมองอยู่บ๊อกไม่ชอบแล้วหันมาตรงนี้ได้ไหมหันมาตรงขอดูไม่ชอบแล้วไม่ชอบแล้ว ไอ้แต่ว่าเนี่ยก่อนค่อยเดินไปแจว้าแล้วค่อยเนาะให้ให้ผู้ใส่ค่อยลงตีขึ้นได้ไหมคะใช่ผู้ให้จบเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่ดนตรีเขาว่าแตเราเราเดาเดาให้ใบผู้ใส่ราคาแล้วเราก็เอาแพงขึ้นนะคะแตจว่าค่อยขึ้นไม่ไม่ไม่ค่ะแต่ว่าเลยนี่ข้าขึ้นค่ะอ่าไปเห็นเจนซี่เห็นเห็นเห็นเจนซี่เป็นทังไหนเห็นเจนซี่เราสิมังยูบอสสมานะไม่ชอบแล้วไม่เลย แต่ว่าหลักเลยนี่ ต่อไปเนี้ยนายเป็นผู้ช่วยสักคนเดียวนะรับแล้วอ่ะตำแหน่งเนี้ยห้ามไลยออกนะดีขึ้นอะไรว่าไบคสองเดีสุดท้ายด้วค่ะ